สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Undertale last reset อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อัปเดตของ Undertale last reset ทั้งหมดในเกมเลยนะไปะเรามาดูกันเลย เพราะว่า ไอ ดี นี้ได้ทำการเคลียร์อัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้ว อัปเดตแรกนะครับที่ผมจะนี่อันนี้เป็นอัปเดตนานแล้วนะมันจะเป็นอัปเดตของเกี่ยวกับอ่าไอตัวนี้ครับจาก Funky Night Friday นะครับ ซึ่งดาบตัวเนี้ยมันจะ drop เป็นดาบให้เรา ซึ่ง damage มันก็คือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เอ้ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านห้าล้านหกแสนประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชม ซึ่ง damage นี้เป็น damage ที่โอ้โหโคตรเยอะเยอะกว่า Soul Sword อีกนะท่านผู้ชมเป็นแบบดาบใหม่ แต่การตีโคตรยากนะครับท่านผู้ชม คือคุณรู้ไหมอ่ะถ้าคุณมี Love Train อ่ะเอ้ย Love Train God Train อ่ะ God Train นะอ่ะ God Train ใช่ไหมอ่ะถึงคุณจะมี God Train ใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณจะต้องอ่าใช้ทั้งหมด สองสาม รอบถึงไอ้ตัวนี้จะตาย คือ God Train อ่ะไอ้รถไฟอันนั้นอ่ะเออที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ไอ้นั่นอ่ะ คุณจะต้องใช้กับไอ้เนี่ยถ้าคุณเอาไปฆ่าไอ้เนี่ยใช้สามรอบถึงจะตาย คิดดูขนาดตัวอื่น one shot แต่นี่ต้องใช้สามตัว buff ก็เต็มนะ แบบ buff ห้าพันประมาณเนี้ยไอเนี้ยไม่มันมันแบบต้องสามรอบอ่ะโง่ๆกังๆอ่ะดาบโง่ๆพวกเนี้ยฟันเอาธรรมดายากท่านผู้ชมยากมาก ผมเลยคิดว่า อ่ะยังไงคุณก็ต้องใช้ God Train แล้วเอ่อชิ้นต่อไปก็คืออ่ามาจากอัปเดตที่เกี่ยวกับอ่าพวกนี้นะนี่พวกนี้เลยสิบ million event นะครับอ่ะเข้าไป มันก็จะมีอันเนี้ยปกติตอนนี้เราไม่ต้องแล้วนะ มันมาสร้างประตูมิติให้เราตรงนี้แล้ว โอเค ให้เราเข้ามาปุ๊บ นี่เราก็จะเจอมีสามที่นะครับ อันแรกก็จะเป็นอ่า Dust Dust นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นอ่า Last Blaze นะครับ อีกสักอันนี้ก็จะเป็นสามตัวไอ้ <laughs> ไปเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับ อันแรกก็คืออ่า Dust Dust นะครับ มันจะ drop เป็น เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มันจะ drop เป็น Dust Dust Truth Blade ครับ ดาบนี้โคตร โคตรกัง <laughs> เออมันดาบมันโง่เกินไปว่ะ ดาบมันโง่แต่ว่ามัน drop เป็น soul นะครับ มันมี soul ของมันด้วยนะดาบไอ้เนี่ย soul ของมันก็คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า ability แล้วเป็น ability อะไรแบบเนี้ย อ่า มันชื่อว่า grid อ่า dust A มันเป็น dust ability นะครับ dust ability ซึ่งเราสามารถกด use ได้ครับ อ่ะ มันไม่มีปุ่ม use เดี๋ยวผมขอ reset ตัวแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็คือกดใช้ use ability ได้นะ อ่ะ กดปุ๊บ มันก็จะมี Gaster Blaster ออกมาครับ ซึ่ง damage Gaster Blaster จะยิงออกมาสามทางนะโคตรจะเบา มันก็เบาอ่ะขนาดดาบมัน damage โคตรน้อยเลยฟัน โอ้โห โคตรกาก อ่ะ เรามาดู Gaster Blaster เซิร์ฟแม่ง ping ร้อยหนึ่งด้วย Gaster Blaster ping เรียบร้อยเลย ออกมัน ping กันไปอ่ะ อ่าเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเป็นปล่อยเป็นลำแสงสีม่วงออกมานะครับ โอ้โห มีตัวตายเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตอ่าของของอ่าดัสดัสนะครับ ต่อไปจะเป็นของ last base นะครับ last base ผมมีสูตรตีอยู่นะ last base สูตรตี เราไม่สามารถใช้ Love Train เอ้ย God Train ในการไปตี last base ได้นะครับ แนะนำก็คือให้ผมคุณใช้หมวกอันนี้กับ God Train ทำไมต้องใช้ God Train อีกแล้ว God Train มันเก่งอย่างวะ ก็คือ God Train นะครับ มันจะทำการบวก damage ให้เราโดยที่เราไม่ต้องไป buff เองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะท่านผู้ชม คือมันจะบวก damage ห้าพัน damage ตรงนี้บวกกับ Gaster Blaster ที่ยิงใส่นะครับ หมวกนี้นะครับอ่าแนะนำให้ใส่หมวกนี้ด้วยนะ Last Base อ่ะ เพราะไอ้หมวกนี้ก็ยิง Gaster Blaster ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่รู้ว่ามันหมดอีเวนต์ยังนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ Time Paradox นะครับ เออเพราะบวกกับอ่า combo กับอ่า God Train บวกอันนี้ห้าพันอีก โอ้โห บอกเลยว่า Gaster Blaster โคตรแรงอ่ะท่านผู้ชม โอเคไป เรามาดูของที่มันให้กันเลยนะ ของที่มันให้ก็จะเป็นอ่า นี่ครับ มันจะชื่อว่า Last Base Gaster Lisa Lis แบบ Last Base Gaster Buster ครับ damage ยี่สิบห้า คืออะไร ดาท่านผู้ชม damage ยี่สิบห้า อ่า เดี๋ยวผมไปดูกันว่ามันจะแรงยังไง โอ้โห damage ครั้งละยี่สิบห้าบ้าหรือเปล่าอันนี้ก็ยัง Gaster Buster ยัง ping อยู่มาสามสองหนึ่งปะเริ่มโหวันนี้ก็จะเป็นการปล่อย Gaster Blaster มาโอ้โหสองสามสี่ประมาณสี่ตัวครับแล้วก็ยิงไปจุดเดียวที่ผมจี้แล้วนะ ดูครับว่ามันพลังงานทำการทำลายล้างจะเป็นยังไง เอเน็ตแม่ง ping ยังนี่ครับโอ้โหปล่อยมาทีละตัวประมาณนี้นะจุดเดียวจี้จุดเดียวโอ้โห damage อัปเดตคืออะไรวะ damage มันเบาจังว่ายี่สิบห้าเฮ้ยแต่โอเคครับ last base จบไปแล้วนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นของต่อไปอ่ะมันก็คือเนี่ยในอ่าสสสไคเป็นเคียว of pain ครับอ่าเคียวแห่งความเจ็บปวด แล้วก็ and staff อะไรคือ staff อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็ยังมี ability ด้วยนะครับอ่ะมันก็คืออะไรวะเนี่ย Hero Time Trip Trio นะครับ อันนี้บวกเป็นสามชีวิตเหมือนกันนะ เป็นของเกี่ยวกับไอ้น่ะไอ้สามหัวใจพวกนี้นะครับก็จะบวกเป็นสามชีวิตเหมือนกันแค่นั้นนะ โอ้โหอัปเดตอะไรโคตรไก่เคียวเนี่ยโอ้โหกูต้องเคียวเคียวควานช้าง ควานช้างอ่ะเหมือนมันเป็นแบบควานช้างอ่ะเออ damage เท่าไหร่ damage หนึ่งพันโอ้โหท่านผู้ชมอัปเดตอะไรเนี่ยกูอัปเดตอะไรเกมอัปเดตอะไรของมึงสามชีวิตนี่มันทำอะไรได้อีกวะโอ้โหก็ประมาณนี้เลยนะครับ อัปเดตนี้โอ้โหโคตรกากโคตรโคตรไก่สิ่งที่มันดีที่สุดก็น่าจะอันนี้นะครับ แต่ว่าตียากไปหน่อยโคตรตียากเลยนะใช้สิบห้า reset ด้วย เออเออก็น่าจะ reset ได้ละก็น่าจะเล่นหมด โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับอีเวนต์โง่ๆกลางๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่าทำคลิปแยกอีกทีว่า last base ไปยังไงตียังไงครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ